ครับแล้วก็เราเข้ามาอยู่กันที่สถานีทีวีไทย พี บี เอส นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับ บูธต่างๆขององค์กรต่างๆนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับตามเรามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม มาดูครับ ครับตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นการ เขียนข้อเสนอแนะนะครับอของ ทีวีไทย พี บี เอส นะครับว่าคนทุกคนมีความคิดยังไงบ้างนะครับสำหรับ ทีวี ที่สถานที่อย่างนี้นะครับ
ประมาณนั้นนะ พอจะได้
มาจากภูมิลำเนาไม่ได้
ก็
ก็เดี๋ยวผมจะพาไป สัมภาษณ์นะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่สักหนึ่งท่านนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์กับท่านหนึ่งครับ สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ ท่านครับสวัสดีครับ
กำลังกำลังหาจากหลังให้อยู่
อ๋อครับอ๋อขอบคุณมากครับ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  ก็ท่านรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ดีใจ ความรู้สึกในงานวันนี้ครับผม
ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าภาพงานนี้นะเป็นสมาชิกสภาไทย พี บี เอส เอ่อ ด้านอื่นก็ตอนนี้เวลา พี่น้องแขกของเราที่รับเชิญมาร่วมเนี่ยยังมาไม่ครบ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ยังเช้าอยู่แต่ว่าดูจากการเตรียมงานความคึกคักของการการเข้ามาเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่าเราต้องทำงานร่วมกันระหว่าง มือจิตอาสาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศมาร่วมงานกับทางไทย พี บี เอส
ครับผม
นะครับทำให้งานก็ หาความลงตัวระหว่างมืออาชีพกับมือจิตอาสา
ใช่ครับผม
ก็ก็มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยไม่มากแต่ว่าใช้จิตอาสาเอง
<laughs> ครับ แต่รู้สึกว่างานนี้เป็นงานใหญ่มากนะครับท่านเออเป็นงานใหญ่มากทั้งสี่ภาคของไทยเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
นะครับก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์
ครับทุกคนเป็นร่วมเป็นรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน
นะครับ ใช่ครับผมใช่ครับผม
ไทย พี บี เอส
เออ <laughs> แล้วก็ท่านได้ชมงานแล้วนะ
ดูดูทั่วไปแล้วครับก็เรียบร้อยอยู่ภูมิใจครับ
ก็ ครับรู้สึกภูมิใจเนาะ ครับผม
แล้วก็พี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดที่เป็นผู้ชม
ครับผม
ที่เป็นเครือข่ายต่างๆนี่ก็ดูมีความรู้สึกดีนะมีความรับผิดชอบ
อืม นะครับผม
แล้วก็ไปเยี่ยมหลายๆจุด ก็ไปเยี่ยมหลายๆจุดแล้วก็ศิลปินที่มาแสดงจากภาคใต้
ใช่ครับใช่ครับ วันนี้มีเยอะมากนะครับของทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็มานะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวพิธีเปิดก่อนพิธีเปิดเล็กน้อยก็จะมีโนราแสดง
มโนรานะครับโอ้เนี่ยครับนะของทางภาคใต้บางคนก็ไม่ได้เคยเห็นของทางภาคใต้วันนี้ของเราจัดแล้ว
ครับ
นะครับผม
ซึ่งตอนตอนเย็นก็มีทุกภาค
ครับผมนะตอนเย็นครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมงานกันต่อนะครับมีเยอะมากเลยวันนี้นะครับผมอ่าตามผมมาครับ อ่า และมาอีกจุดหนึ่งนะครับนะอีกจุดนี้ก็เรียกว่าจุดอ่าได้เรียนรู้นะครับให้คนทุกคนนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในงานนี้ให้ได้รู้ว่าทีวีของเรานะครับมีการทำอย่างไรบ้างนะครับเป็นขั้นตอนอย่างไรมีกล่องรับสัญญาณเป็นทีวีดิจิตอลแล้วตอนนี้นะครับนะก็มีการ ปรับยังไงสัญญาณทำยังไงแต่ตอนนี้กำลังเข้าสู่ทีวีดิจิตอลแล้วนะครับนะอีกไม่นานก็จะได้ดูกันเต็มที่นะครับแล้วก็จะมีการมีเสาอากาศมี ของที่ให้แขกทุกคนนะครับได้มาเรียนรู้หรือว่าน้องๆนะครับนำบางคนก็มาสนใจกับเรื่องแบบนี้นะครับก็เป็นผลต่อการเรียนต่อหรือเป็นผลของการมีอนาคตที่สูงนะครับก็มีการความรักครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันอีกนะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าสถานีประชาชนนะครับสถานีประชาชนของเรานะครับวันนี้ก็ยัง รู้สึกว่ายัง ยังมีแขกยังไม่ทันเยอะทีนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายสถานที่ที่เขาจะต้องมานะครับในสถานีทีวีไทย พี บี เอส ในวันนี้นะครับครับผมแล้วก็มาที่ ทีวีลิกอนะครับวันนี้ทางสถานีไทย พี บี เอส ก็ได้ ให้ทางทีวีลิกอนะครับเข้ามาอยู่ในบูธแห่งนี้ด้วยนะครับก็มีการ โชว์ผลงานนะครับของเด็กๆหรือว่า พลเมืองทุกคนนะครับที่อยู่ในทีวีลิกอก็ได้โชว์ความสามารถว่าตัวเองเป็นอย่างไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าสถานีไทย พี บี เอส ของเราเนี่ยก็ส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรมนะครับเรื่อง สิ่งที่เรายังไม่รู้เยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้ก็ทางทีวีลิกอก็ได้มาโชว์ผลงานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนการผลิตชิ้นงานการถ่ายทอดวันนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับแล้วก็ผมจะให้ดูกันว่าขั้นตอนเป็นยังไง เชิญมาดูเลยครับ บรรยากาศนะครับในเบื้องหลังของทีวีนะครับบางคนก็ไม่เคยเห็นวันนี้เรายกแบบยิ่งใหญ่อลังการมาให้ท่านได้ดูกันเลยว่าเวลาการทีวีที่เราได้ดูกันเนี่ย ที่มันได้ออกสู่สายตาประชาชนเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเบื้องหลังเป็นอย่างไรผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่ง่ายเหมือนที่ท่านได้คิดนะครับยากเหมือนกันนะครับผมนี่ตอนนี้ก็ พี่ๆนะครับเทคนิชเชียนแล้วก็พี่ๆที่ชำนาญการเรื่องนี้นะครับก็ได้มา พูดคุยกันว่าวันนี้มีงานแล้วก็ได้จัดเตรียมกับ เด็กในงานนะครับเด็กในทีมงานอาจจะเตรียมกันว่า จะทำยังไงต่อนะครับวันนี้เราก็ได้ดูแน่นอนนะครับแล้วก็ นี่ก็คือป้ายสถานีลิกอนะครับทีวีของคนนครนะครับ
Oh, I don't want, I don't want, I don't wanna be. I don't need.